ต้องมองหาดูดีๆนะคะว่าเขายังเหลือ ก้านอ่อนๆหรือเปล่า <laughs> ยังได้เจออันเพิ่งโผล่ด้วย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บตกเก็บยอดผักกูดที่ป้าอ้นเหลือไว้จากรอบก่อนๆนะคะ นี่ค่ะเขาเริ่มโตแล้วนะคะ พูดผิดค่ะทุกคน ป้าอ้นจะบอกว่าก้านเขาเริ่มยาวแล้วนะคะ ดูค่ะ ยาวแต่ก็ยังอ่อนนะคะ แล้วก็เปราะด้วยค่ะ ดูค่ะป้าอ้นเดินเหยียบ เอ้ย เดินเตะนิดเดียวค่ะ เขาหักแล้วเนี่ยค่ะ นี่ดูค่ะ ไหนๆหักแล้วก็เอาไปด้วยนะคะ ก้านเล็กๆสั้นๆก็ยังพอหลงเหลือบ้างนะคะ วันนี้อากาศดี มีแดด แต่ว่าแดดไม่ได้มาตลอดทั้งวันนะคะ เขาจะมาเป็นช่วงๆค่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ขอฝนอย่าตกเป็นพอค่ะ คือต้องมองหาดูดีๆนะคะว่าเขายังเหลือ ก้านอ่อนๆหรือเปล่า ตั้งแต่เก็บผักกูดมายังไม่ได้ทำคลิป ทำอาหารด้วยผักกูดให้กินเลยนะ เอ้ยให้ชมเลยนะคะ ป้าอ้นหมายถึงปีนี้นะ แต่ว่าพอป้าอ้นเก็บไป ก็กินหลายรอบแล้วนะคะ คือผัดจิ้มน้ำพริกกะปิค่ะ แต่ว่าช่วงที่ทำกินคือรีบๆค่ะ ไม่มีเวลาได้ตั้งกล้องถ่ายคลิปนะคะ เฮ้ย อันกั้น สวยๆมันหลบอยู่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยดูสิ มันเขาอ่อนมากเขา เขาเปราะอะเอาไปด้วยแล้วกันค่ะ คือยังกินได้นะคะ มันก็อย่างว่าแล้วแต่คนชอบอีกล่ะค่ะ แต่ส่วนตัวป้าอ้น ไม่ค่อยชอบใบที่มันยาวแล้วค่ะ ก็เลยหาตัด เอ่ยหาเก็บ ก้านที่สั้นๆนะคะ กอนี้ก้านเดียวก็ยังสู้เอา ยังพอได้รุ่นเพิ่งโผล่ค่ะทุกคน แต่ว่าเขามาเกิดกันแค่นี้นะคะ ห่างไกลจากกลุ่มใหญ่มากค่ะ น่าจะเป็นที่เขากระจายพันธุ์ออกมานะคะ ดูค่ะ เอาเก็บจ้า อย่ารอช้า อ๋อ อันลูกที่เขากระจายพันธุ์มานะคะ ก็เลยไม่ค่อยอวบเท่าไหร่ค่ะ ตกใจได้ยินเสียงคนเดินเลยชะงักค่ะ เอ้า ทำไมตรงนี้เขาเหนียวจัง เข้ามาเก็บในกลุ่มใหญ่ต่อ เมื่อกี้ถอดใจว่าจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีผักกูดให้เก็บเลยค่ะ แต่ว่าลองเสี่ยงเข้ามาดูตรงต้นไม้ล้มอะค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆ นี่ค่ะ ไม่ผิดหวัง เพราะว่ายอดอ่อนๆเขาหลบอยู่ ต้องเขี่ยใบไม้ออก ตอนเขี่ยใบไม้ก็แอบเตะไปแล้ว กอหนึ่ง หูย อันนี้ มีหลายก้านมากค่ะ ไม่เสียดายที่ ไม่เสียดาย ไม่เสียใจที่แหวกใบไม้นะคะ ยังมีข้างหลังตะกร้าอีกนะคะ แต่ขออนุญาตแหวกใบไม้แป๊บหนึ่ง ตอนแหวกใบไม้รู้สึกกลัวเห็บขึ้นมาทันทีก็เลยต้องใส่ถุงมือนะคะ ยอดอ่อนแต่เขายังผอมอยู่นะคะ เฮลิคอปเตอร์ก็บินว่อน คนหายหรือเปล่า กิ่งไม้ติดถุงมือ ยังได้เจออันเพิ่งโผล่ด้วย เอ๊ะ แถมมีทากด้วยนะคะ ไม่ดูทากค่ะ ดูผักกูด นี่ค่ะ ผลงานสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ได้ ไม่เยอะนะคะ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ค่ะ